อ่า
เมื่อกี้พูดไปแล้วในเรื่องของ
เรื่องคืนของใช่ไหม
ในเรื่องคืนของ
โอเคอันนั้นก็คืองานแรก
ทีเนี้ย ผมมีฟังอีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อวานนี้
งาน Splash
ที่งาน Splash
อ่า
พูดเรื่องการส่งเสริมอุตสาหกรรม
ค่ะ
ภาพยนตร์
อืม
การทำการส่งเสริมหนัง
อ๋อเรื่องนี้คุณสนใจเป็นพิเศษ
กำลังจะถามเฮียเรื่องนี้เลย
ลง Netflix
เออ
เรื่องที่ทำหนังลง Netflix
อืม
เอาตรงๆนะครับ
อืม
จากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับที่ผมเห็นการขับเคลื่อนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ย แล้วผมก็มีความรู้สึก คือช่วงเนี้ยผมก็มาดูเรื่องพวกนี้เยอะ เพราะผมมีเวลา ผมก็หลุดโฟกัสออกมาจากเรื่องการศึกษาหน่อยหนึ่ง
อือฮึ
ผมก็จะมีเวลาดูนู่นดูนี่ดูนั่นไป
ค่ะ
ผมก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยไอการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เรื่องการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยเนี่ย
อืม
จริงๆมันมีหลายอย่างมาก
อืม
มากกว่าการให้เงิน
อืม
มากกว่าการให้เงิน ผมยกตัวอย่างนะ
อืม
หนังบางเรื่องเนี่ย เวลาเขาไปต่างประเทศ เขาไปต่างประเทศ
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น
อ่า
ค่ะ
เขาจะไปทำหนังที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกไปว่าเนี่ยฉันจะมาทำหนังที่ญี่ปุ่น ปรากฏว่าเมืองนี้ offer นั่นให้ เมืองนั้น offer นี่ให้
อือฮึ
อีกเมืองหนึ่ง offer อีกแบบหนึ่งให้3-4เมืองแข่งกัน offer ให้กับทีมทำหนัง
เออ
ว่าถ้าคุณมาคุณจะได้สิทธิพิเศษอะไรในการทำ
เออ
คือทุกคนเขามีอำนาจ
อืม
ในการทำในการตัดสินใจ
อืม
แต่ของเราเนี่ยเราไปคิดแค่ว่าเฮ้ยฉันต้องจัดกิจกรรม
อืม
ฉันต้องจัดกิจกรรมให้เธอมาแข่งกัน ฉันจะให้เงินไปทำหนังเธอก็ต้องเอามาให้ฉันเลือกก่อน
อืม
ว่าฉันอยากจะทำหนังแบบไหน คือกลไกการส่งเสริมมันไม่ได้เป็นไปในแบบที่มันเป็นธรรมชาติ
อืม
ที่มันเป็นไปในแบบธรรมชาติพอไม่ได้เป็นไปในแบบธรรมชาติเนี่ย มันก็ยากครับที่มันจะเติบโตขึ้นได้ เหมือนกับว่าพักหนึ่งที่คนจีนมาเที่ยวไทยเยอะ
อืม
เพราะหนังเรื่อง Lost in Bangkok
เออ
ถูกป่ะ
อืม
ไอ้หนังเรื่องนั้นเนี่ยไม่ได้เงินจากรัฐบาลไทยนะ
อือฮึ
แต่เขาตั้งใจที่เขาจะมาถ่าย
มาโดยธรรมชาติ
มาโดยธรรมชาติ ถูกไหม แต่พอบางครั้งที่เราไปยัดเยียดอย่างเช่น ล่าสุดเนี่ย กองทุนสื่อสร้างสรรค์
อืม
ให้งบไปทำหนังเรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วผมไปดูด้วยวันนั้นนะไปดูเรื่องพระร่วง ไปดูเรื่องพระร่วง
โอเค
แล้วผมก็ดูใน box office หนังน่าจะฉายอยู่ได้ประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ทำรายได้ประมาณล้านบาท
เกิดอะไรขึ้น เรื่องมันไม่โดน คือเขาวางพล็อตให้เลยเหรอ เหมือนกับว่าบังคับพล็อต
คือผมคิดว่าเขาเลือกว่าหนังประเภทไหน ที่เขาจะส่งเสริม หนังประเภทไหนที่เขาจะไม่ส่งเสริม ซึ่งถ้ามาแบบนี้มันผิด
อืม
มันผิดผมวันก่อนผมเปิดไปเจอคลิปจีน
อืม
ผมเปิดไปเจอคลิปจีน แล้วผมก็แชร์ลงใน Facebook ผมเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาเอาดนตรีจีนกับดนตรีสากลเนี่ยมา battle กันเนาะ
อืม
แล้วผมก็เปิดไปต่อ ผมก็เห็นเอ้ยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เขาเอาดนตรีจีน ไปเล่นอยู่หอไอเฟลเงี้ย
อืม
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเขาเดิน
อืม
แล้วบางคนเนี่ยเขาเอากู่เจิ้ง
อ่า
ไปเล่นเพลงที่เป็นเพลงสากลที่ต่างชาติเขาฟังรู้เรื่องแต่เป็นเครื่องดนตรีจีน
อืม
นี่คือการเผยแพร่วัฒนธรรม ผมก็เลยลอง search ฮะ
อืม
search ว่ามันมีกี่ครั้งที่ เราอ่ะเอาดนตรีไทย ไปแสดงสู่ public แบบนี้ ผมยกตัวอย่างอีเวนต์เล็ก
อืม
ๆ ที่ลงใช้เงินน้อยๆ
อืม
อือฮึอือฮึ
หรือ ให้เอกชนไปนะ ไม่มี มีแค่ส่งดนตรีไทยไปประกวดเวทีนั้น
อืม
อือฮึ
ส่งดนตรีไทยไปประกวดเวทีนี้
อืม อืม
ซึ่งไอ้พวกแบบเนี้ยมันเป็นเฉพาะกลุ่มไง
อืม
มันไม่ใช่ mass ไง
คุณกำลังจะบอกว่างานทักก้าที่ทำอยู่เนี่ยมันยังไม่ถูกทางเหรอ
อืม
คือผมคิดว่ามันก็ตอบโจทย์บางกลุ่มบางจริต
อือฮึ
คือถ้าจะเป็นระดับนโยบายได้เนี่ยต้องไม่เลือกปฏิบัติ
อืม
ต้องเป็นในภาพรวม ต้องเป็นในภาพรวม
แต่ผมเห็นรัฐบาลเขาก็บอกนะว่ามันจะมีเงินสนับสนุนนะให้พวกที่มาถ่ายหนังในเมืองไทยในอะไรเงี้ยแล้วเมื่อวานเนี่ย
อืม อืม
ผมเพิ่งดูงบไอ้นี่ไอ้ ท่องเที่ยวอะครับ
อืม
ไอ้ทททไม่ใช่กรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอะเขามีตั้งงบไว้เลยนะ
อืม อืม
ปีหนึ่งเนี่ยเป็นหลากหลายร้อยล้านเพื่อที่จะสนับสนุนให้อุตสาหกรรมหนังในต่างประเทศเนี่ยครับ
อืม
อืมเข้ามาอืม
มาถ่าย ในเมืองไทย
คือมาแล้วได้เงินสนับสนุนไปด้วยได้ส่วนลดอะไรแบบนี้
มาไทยแล้วมาแล้วได้เงินสนับสนุนไปอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่า
มีแต่ผมก็ไม่คือผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นบรรยากาศของการแข่งขันไง
อืม
คือคุณต้องขอเงินกรรมการ
อืม
อืม
แล้ว
อืม
ใช่ใช่
กรรมการต้องดูว่ากรรมการชอบหรือไม่
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
ชอบ
อืม
อืม
ถูกป่ะแต่ที่ผมยกตัวอย่างอย่างของญี่ปุ่นให้ดูเนี่ย
อืม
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 คือคุณแค่บอกคุณจะไปเนี่ย
อืม
อืม
เขาแข่งกันเลย
อืมเขาบอกเขาก็อยากจะ
อืม
ใช่
ได้ให้มาถ่ายที่เมืองเขาแล้วก็
ในแต่ละเมืองอืม
ใช่
กับเป็นการโปรโมทนี่เขา
ใช่ อันนั้นเขาแข่งกันเลย
เอ๊ะแต่แนวค
ทีนี้เมืองมันเป็นท้องถิ่นิไง
ดของเฮียดีนี่ไอ้นี่ดีนะคือไอ้พวกเอาดนตรีไทยไปเล่นอะไรเงี้ยนะวันก่อนเนี่ย
เออ
อืม
ผมไปที่ประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีโชว์เนาะโชว์
อืม อืม
ใช่
การแสดง50ปีไทยจีนอะไรเงี้ยของไทยเนี่ยเอาระนาดไป
เออ
เอาระนาดเอก
อืม
สองคนระนาดตีระนาดสี่ราง
เออ
ซึ่งแบบโอ้โหแล้วตีเพลงเนี่ย เป็น <coughs> เพลงที่แบบคนจีนเนี่ยฟังรู้เรื่องว่ามันคือเพลงอะไร
อ่าเออเออ
ผมว่าเออเฮ้ยไอเดียแบบเนี้ย
อืม
ลองนึกว่าสมมุติว่าเรามีดนตรีไทยเนาะขิมไปเป็นวงเงี้ยนะไปเล่นอยู่หน้าหอไอเฟลอย่างที่เฮียบอกเนี่ยไปอยู่ตามกลางเมืองของลอนดอน
ใช่ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วโลกอ่ะ
สมมติอย่างเงี้ยนะเออผมว่ามันก็ ถ้ามันไปอยู่บนเวทีแข่งขันเนี่ยมันก็อย่างหนึ่ง
เออ
ใช่ไหมแต่ถ้าแบบเออมันไปแล้วมันสามารถที่จะทำให้เป็นไวรัลได้เนี่ย
อืมอืม
ใช่
ผมว่ามันก็อีกอย่าง
อืม
นี่ผมยังคิดเลยว่าเนี่ย สิ้นปีเนี่ยผมจะมีงาน Sound of ศรีสะเกษเนี่ย
อือฮึ
เออ
เนี่ย tie-in บ่อยนะ
เออเออ
ผมยังคิดเลยว่าเนี่ย
โชว์เสื้อด้วยเสื้อ
Sound of
อ่า
เออเออ
ศรีสะเกษฮะเดี๋ยวผมจะเอานักดนตรี
ฮะ
ตอนนี้ผมลองให้เขาเซตทีมละ
อืม
3-4 ชิ้น
อืม
แล้วผมบอกว่าเล่นเพลงธรรมดาทั่วไปนะ
อืม
แต่ใช้ instrument ก็คือเครื่องดนตรี
อืม
อืม
ที่เป็นของท้องถิ่น แต่เล่นเพลงที่คนฟังแล้วเข้าใจ
อืม อ่า
อืม
คือปัญหาของเราอย่างหนึ่งคือ
อ่าอ่า
อืมอืม
อ่า
เวลามันเป็น generation gap เนี่ย
อืมอืม
อ่า
คือเวลาเราเล่นอะไรเราก็อยากจะ
ไม่รู้ว่าเพลงอะไร
คิดว่าเพลงอุปกรณ์เนี่ยมันเหมาะสมจะเล่นกับเพลงแบบไหน
อืม
อืม
แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไง
อืม
เราอาจจะเหมือนกับว่าเนื้อหาเพลงทำนองเพลง
อืม อืม
ที่คนเสพง่าย
อืม
แต่ใช้ instrument
อืมเอาเพลงร่วมสมัยแต่ว่าใช้
ที่ อย่างเงี้ย
ดนตรีไทย
ผมก็จะลองเอาเนี่ยอย่างถ้าคุณโหลดไอ้นี่ฟังได้เนี่ยคุณก็จะเห็นเป็นสไน
อือฮึ
เป็นเสียงสไน
สไนนี่คืออะไร
สไนคืออะไรวะ
สไนก็คือไอ้เขาควายอ่ะ
อ๋อโอ
อ
เป่าปูปูปู
เคโอเคโอเคเอือเออเออ
ม
ปูปูปูอ่ะเราก็จะเซต
เออ เออ
3-4 เครื่องเนี่ยเราคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาโชว์ที่สยาม
อืม อืม
อืม
โชว์ที่สยาม
อ่
อืม
ให้คนมาดู
อ่
า
อืม
าอ่า
ที่แบบเป็นดนตรีอีสานที่
เออ
เออ
อาจจะไม่ต้องแบบ
เนี่ย pop culture
คุณอาจจะไม่ต้องแต่งเป็นโปงลางอาจจะไม่ต้องแต่งเป็นชุดโปงลางแต่งเป็นชุดธรรมดา
อืม อ่า
แต่คุณใช้เครื่องดนตรีแบบเนี้ยให้คนมีความรู้สึกว่าถ้าฉันอยากจะเล่นโปงลางฉันไม่ต้องนุ่งผ้าถุงก็ได้
อืม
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 ค่ะ
อะไรแบบเนี้ย
โอเคอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวคุณจะไปดูงาน Splash ด้วยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวจะไปดูฮะ
แล้วค่อยแวะมาเล่าเนอะว่าเอาจริงโบสงสัยเขาทำให้ใครดูเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเหมือนงานโชว์วัฒนธรรมไทยใช่ไหมมันก็ต้อง target group ต้องเป็นต่างชาติไหมแต่อันนี้มันกระชั้นชิดอ่ะ
แต่ปีนี้แต่ปีนี้น่าจะมาเยอะเพราะว่ามี12 เมืองมาแข่งกัน
อืม
อืม
ในงานอวดเมือง
อ๋ออ๋อในงาน
มาแข่งกันในงานอวด
อืม
Splash นี่เหรอคะ
เมืองใช่ใช่ใช่
อืม
อ่าโอเค
ใช่
มันเป็นแล้ว
ที่ไหนนะ
โอเค
เขาทำอะไรพิชชิ่งเหรอ
ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์มาพิชชิ่งมาพิชชิ่ง
อ่า อ่าอ่า
มาพิชชิ่งมาพิชชิ่ง
โอเคค่ะ